ดูบ่
ดันลง ปลายมันแหลม อีก
ป้าก็ลุ้นจนเกือบลืมหายใจเลยนะเนี่ย เวลาที่ดันตอไม้เนาะกลัวมันจะล้มลงมา <coughs>
เอา
อีกบ่
อีก เอา
อืม เทพบ่
เดี๋ยวไปดูน้องปอมทำอันนี้กันนะคะ
เออเอาอีกบ่ครับ อีกสำเลย
อยู่บ่ล่ะ
เอาบ่เนี่ย
อ้าวหลุยลงมาอีกละ
เอาหินเป็นก้อนหินเป็นอะไรนะ เดี๋ยวไปหาก้อนหินดีๆมาเพราะมัน หิน เออ เออ มึงดูความว่าเนี่ยมันไปดีบ่มึงดู โอเคบ่ ไปบ่
เออ ไปแล้ว
นั่นน่ะเนาะ เอาแต่ตัวนี้นะบาดนี้ มาลัดทางนี้
ที่เขาข้างต้นไม้
จังซี่บ่
ที่ข้าง
โอ้ ข้างนี้ ไปจังซี่เห็นบ่เออเอามองนี้นะก่อน นี่ ใส่มองนี้
ตอนนี้น้องปอมก็กำลังจะแต่ง ไม่ใช่แต่งกิ่งมัดกิ่งของ บุงาสาลีนะคะ ที่มัน เลื้อยลงมาขวางทางเดินเนาะ ก็จะมัดรวบแล้วก็ ดึง อยู่ขึ้นไปแล้วก็มัดใส่กันกับลำต้นมันไว้บ้างละ เดี๋ยวยายช่วยไหม
ไม่จิกแค่
<coughs> จะให้ช่วยไหม ได้อยู่ไหม ถ้าได้อยู่เดี๋ยวยายจะถ่าย <laughs> ลำต้นลูกลำต้นมัดติดกับลำต้นเลยไม่งั้นไม่มีแรงยึด
มันดันกันอยู่
นั่นลำต้นมันนั่นแหละ อันใหญ่ๆใช่ใช่ นั่นแหละ มัดยึดติดกับลำต้นของมันเลย เอาใบกล้วยออก แล้วก็ดึง ให้ขึ้นจาก ทาง เดิน ไม่ให้มันกีดขวางทางเดิน มัดแน่นๆเลย ถ้าจะตัดออกก็เสียดายเพราะว่ากว่าจะติดนะคะเนี่ยถนอมมากเลยแต่พอขึ้นไปมันก็สูงเหมือนกันหน้านั้นสูงมาก มัดแน่นๆนะครับ มัดขึ้นไปมันก็จะไม่กีดขวางทางเดินละกิ่งคราวนี้ เอาไว้ให้เป็นดอกดอกมันสวยมากเลยนะหอมด้วยบุหงาสาลีนะคะ แล้วก็เอาอีกอันนึงมัด กิ่งนี้ขึ้นไปด้วย กว่าจะรอดให้ได้นี่โอ้ จะตายก็หลายครั้งแล้วนี่ เลี้ยงยากมากเหมือนเดิม ของแล้วก็มาใส่เอากิ่งนี้น้ำในตี้นี่อุตส่าห์ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลงมาคือกันล่ะ เหลือไปเลย แล้วไปใส่กิ่งไหนก็ได้ไว้ ทีนี้ก็จะได้อาศัยความสูงของน้องปอมอีก ก็คือ นี่แหละยายจะให้แต่ว่าต้องเอาบันไดมาไหมเอาเก้าอี้มาโน่จึงจะถึง นี่ยายจะให้รวบ กิ่งของ อะไรนะ ยี่โถยี่โถ ตอนนี้ดอกบัวลายนะคะบัวลายกำลัง ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ยายไม่ได้เดินมาดูตั้งหลายวันโอ้มันจะวายแล้วนี่มันจนจะวายหมดแล้วบัวลายเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ซองกระทะ ตอนนี้ คุณตาพ่อใหญ่ ช่างนะคะกำลังผสมปูนที่จะเทแล้วนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นมากเลยตอนนี้ เขาอื่นมาไว้ก่อนบ่พ่อ มาไว้ก่อน เฮ็ดยากอยู่เนาะกลัวสิเทใด <laughs> ต้องปรับภูมิทัศน์ <laughs> ให้อุ้ยกิ่งใหม่ผู้ขาเรือหน่อยๆนึงวันนี้เรืออยู่ยิงเดี่ยวเรืออยู่ต้นละกิ่งสองกิ่งวันนี้หลักแหลกพบกัน ต้นนี้
นี่แล้วเนี่ยมันสูงผล
ตากระตัดมันหลายเทื่อแล้วเด้
ตัดก็ต้องตัดที่เราเนาะมันก็ขึ้นอีกมันสูงมันบังปื้นบังไฟมัน
บางก็สร้างมันแล้วทางนี้ก็บ่ต้องนี่
โอ้ยมันบ่สร้างดอกมันสูงเกินไปก็ใหญ่ไปเรื่อยได้มันยากกับต่อการควบคุมเข้าใจบ่
ตายแล้วตายแล้ว <laughs> จะเพิ่งคุณลุง ตอนนี้คุณลุงกำลังตัดแต่งกิ่งรักแรกพบนะคะ เพื่อที่จะให้มันบางเบาเหลือน้อย จะได้ไม่ร่มครึ้มจนเกินไปนะคะ เพื่อที่ไม้ที่อยู่ข้างล่าง แถวๆนี้มันจะได้โดนแดดได้นะคะ ก็เอาไว้แต่พองามนะคะ
เอามันบ่
พอแล้วล่ะ ข้างล่างนี่ก็เหลือไว้ให้ดูดอกบ้าง ไม่ต้องตัดออกหมด
เนื้อมันดอกออกไปแล้วมันนี่เท่านั้นก็ปรุงออกมา
ดูพ่อใหญ่กำลัง ผสมปูนแล้วจะเทแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตั้งกล้องขากล้องใหม่ก่อน
เอาปินมาใส่น้ำมัน เก่ามัน นี่ปินมาใส่ เจงแรงเจงแรงอยู่นี่แต่เก่าตอน
ปลดไฟออกไปก่อนมันนะ
ไฟไง
ผมมันอยู่คนละต่อ
มันบ่ได้ใส่ไฟได้ตัวนี้
โอ้มันมีสองต่อ ถ้าบ่ตัดจริงนะออกบ่เห็นต่อตอนนั้น
สองต่อนี่
ก็เอากังหันมาใส่
โอ้มันยังหนักอยู่ อันนี้งานหินเนี่ย มันธรรมดาเลย ยกเลยนะพ่อ ยก
ใจมึงคนจับ
เดี๋ยวนะ จับก็
ว้าวลุ้นมากเลยสองผู้เฒ่า
แม่ผู้เฒ่าสองคนนี่
สองผู้เฒ่าไม่ใช่แห่งเขาเหลียงซาน
คน
สองผู้เฒ่าแห่งสวนชมจันทร์
เขา
เสียงอะไรคุณลุง
ถึงหมา
เสียงหมาหรือเสียงหวอ
หัวอีหยังนะจะไปอยู่หัน
เอ้า มันก็ไม่แน่ดิ มันก็วิ่งผ่านออกบ่อยๆรถหมอนั่น ตอนนี้ก็ พ่อใหญ่ก็ ไม่ได้ผสมตรงถนนซอยน้อย แต่ว่าผสมตรงที่จะเทเลยนะคะ
อันนี้ละบาท แน่นปานยังละบาท